ไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวของคนเราไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ชอบท่องเที่ยวโดยรถทัวร์บางคนก็ชอบ ท่องเที่ยวโดยรถเมล์นะครับบางคนก็นั่งรถตู้ไปบางคนก็ขับรถไปเองนะครับหรือบางคนก็นั่งเครื่องบินก็ สุดแล้วแต่ทุกๆคนเลยนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมจะถนัดไลฟ์สไตล์ของคุณผู้ชมเป็นอย่างไรก็ทำอย่างนั้นไปนะครับแต่สำหรับตัวผมแล้วนะครับผมก็ชอบท่องเที่ยวโดยรถไฟนะครับไม่สะดวกไม่สบายแต่มันมีเสน่ห์ครับ มันมีเสน่ห์ในการเดินทางของมันครับมีมนต์ขลังในการท่องเที่ยวแต่ละครั้งมีอะไรที่น่าตื่นเต้นตลอดเวลาครับและนี่แหละครับก็คือเสน่ห์การท่องเที่ยวโดยรถไฟครับ สถานีวงเวียนใหญ่ในปัจจุบันนะครับตอนนี้เขากำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสี ม่วงอยู่นะครับ อันนี้เป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับ ก็กำลังจะทำกันอยู่นะครับ ด้านหลังของผมนี่ก็เป็นวงเวียนใหญ่นะ นี่ครับ สถานีวงเวียนใหญ่ก็อยู่ด้านขวามือตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะซูมไปหน่อยปั๊บนะครับ เข้าไปทางนั้นนะครับปุ๊บก็จะเป็น สถานีวงเวียนใหญ่ครับ การท่องเที่ยวโดยรถไฟสอนอะไรเราอย่างหนึ่งครับก็คือเราต้องเป็นคนที่ตรงเวลาครับรถไฟเลทได้แต่เราเลทไม่ได้นะทุกคน ถ้าตกขบวนรถไฟรอบที่จะไปนะครับโอ้โหก็ต้องรออีกเป็นชั่วโมงชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะแต่รถไฟวงเวียนใหญ่มหาชัยนะครับก็จะมีทุกๆชั่วโมงนะครับออกทุกๆชั่วโมงเลยสถานีวงเวียนใหญ่มหาชัยเนี่ยก็จะสามารถไปต่อรถไฟที่สถานีบ้านแหลมแล้วก็ไปเที่ยวแม่กลองต่อได้เลยนะครับถ้าใครสะดวกก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับแต่วันนี้ผมก็จะเที่ยวใกล้ๆนะเป็นวันหยุดที่ไม่อยากไปไหนไกลครับวันนี้ก็ขอเที่ยวตลาดพลูใกล้ๆครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีวงเวียนใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการ ขอบคุณค่ะ
ค่ารถไฟไปเที่ยวตลาดพลูแค่คนละ3บาทเท่านั้นนะครับใครจะแวะไปทำธุระใครจะแวะไปหาอะไรกินหรือใครจะแวะไปท่องเที่ยวแบบผมก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมกันเลยนะ ชแวบแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดพลูเรียบร้อยแล้วนะครับก็ นั่งรถไฟมานะครับค่าตั๋วแค่3บาทเองนะทุกคน3บาทมาเที่ยวตลาดพลูได้นะก็จะ พาไปกินอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ และแน่นอนล่ะครับใครมาเที่ยวตลาดพลูก็คงจะนึกถึงแต่ของกินอย่างเดียวแน่นอนครับเพราะว่าที่นี่ของกินเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอกซอกซอยหรือว่าริมถนนก็ตามนะครับก็จะมี เรียงรายเป็นตับกันเลยทีเดียวนะยิ่งเป็นช่วงเย็นๆหน่อยนะครับฟ้าครึ้มๆมืดๆช่วงหัวค่ำนั่นแหละก็จะเยอะเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ คนที่ไปตลาดพลูบ่อยๆนะครับ ก็คงจะคุ้นเคยกับของอร่อยๆตามจุดต่างๆอยู่แล้วแน่นอนนะครับ แต่สำหรับตัวผมแล้วเนี่ย ไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปด้วยนะนานๆจะไปทีครับ ก็ไม่รู้จะกินอะไรนะครับ ก็เดินดูบรรยากาศ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือจะมีชมรมหมากรุกด้วยนะทุกคนก็จะเป็นคนที่สูงอายุหน่อยนะครับ เขาก็จะมาเล่นหมากรุกกันครับ ก็เป็นการ ประชัน สมองครับ วางแผนก็ดีครับทำให้มีการใช้สมองตลอดเวลาครับ ไม่ อายุมากแล้วจะอาจ ก็จะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์นั่นเองนะครับ มีการประลองผมนี่ก็ ชอบนะ ชอบเล่นหมากรุกกับเขาอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็ไม่กล้าไปเล่นกับเขาหรอกครับ <laughs> เพราะกลัวแพ้ <laughs> เล่นไม่ค่อยเก่งครับ สำหรับใครที่ต้องการเดินทางไปนะครับ ก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ ว่าจะสะดวก แบบไหนอย่างไรนะครับ ก็สุดแล้วแต่เลย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ พระบรมรูปทรงม้า พระเจ้าตากครับ ส่วนใหญ่แล้ว ช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมีคนมาออกกำลังกายกันค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาเดินเล่นนะครับ เนี่ยด้าน เขาก็เดิน ออกกำลังกายกันเยอะแยะไปหมดเลยทุกคน บางคนก็มาไหว้พระ บางคนก็ แวะมาถ่ายรูปครับ ในอนาคตครับ ผมอยากให้รถไฟฟ้าเขาเสร็จไวๆนะ เราจะได้ท่องเที่ยวกัน เราจะได้มีจุดแลนด์มาร์คในการท่องเที่ยวครับ ลงรถไฟ วงเวียนใหญ่ปั๊บ แล้วก็ต่อด้วยรถไฟฟ้าไปเที่ยวที่อื่นต่อ โอ้ น่าสนุกนะทุกคน หรือว่านั่งรถไฟจาก ที่อื่นมานะครับ แล้วก็มาลงวงเวียนใหญ่ แล้วก็ต่อรถไฟไทยไปเที่ยวมหาชัยต่อ โอ้ นะ มันก็จะเชื่อมโยงกัน น่าจะสะดวกสบายในอนาคตทุกคนจำไปเลยนะ และวันนี้นะครับผมก็พาทุกๆคนเนี่ยมาท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆครับ ตามสไตล์ PK Travel for you นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวทุกๆคนลากลับบ้านไปก่อน เห็นไหมครับพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ต้องยอมรับกับคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะครับ ผมไม่ใช่สายกินจึงไม่รู้ร้านเด็ดร้านอร่อย ไม่สามารถที่จะแนะนำคุณผู้ชมได้นะครับ แต่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถแวะมาเที่ยวในวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ จะขับรถมาก็ดีนั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้ หรือว่าจะลองนั่งรถไฟแบบผมก็ได้เช่นกันนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้ภาพสวยๆเท่ๆ และก็ได้มาหาของอร่อยในวันหยุดของแต่ละคนเลยนะครับ วันหยุดของแต่ละคนไม่รู้จะไปไหน ลองแวะมาที่นี่นะครับ ตลาดพลู